สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ หลายๆประเทศพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมื้อนี้พามาชมข้าวจ้ะ ชมท่งข้าวออกฮวงแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทรงคือสิเป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ ข้าวเจ้า ถี่ยิบพี่น้องเพิ่นหว่าน ข้าวหว่านเพิ่นงามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ฮวงใหญ่ๆ เป็นท่งข้าวเจ้าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ข้าวหว่านเนาะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าไพแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้า มารับชมเลยจ้า จะถึงหน้าเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็ออกฮวงแล้ว สวยมากๆเลยจ้ะ นี่เป็นท่งข้าวเจ้าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเจ้างาม บ่แม่นนาป้าไพดอก ป้าไพมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ป้าไพบ่มีนากับเพิ่น แต่ได้มาเบิ่งของเพิ่น มารับจ้างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นข้าวนาหว่านจ้ะ เบิ่งดูทีแน่นแต๊กเลยพี่น้อง เป็นข้าวเจ้า เดี๋ยวป้าไพสิพาเข้าไปเบิ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวก็มีจ้ะ เพิ่นสิปลูกใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ นี่ ข้าวสองชั้นเด้อพี่น้อง เบิ่งดู สูงก็มี ต่ำก็มี จั่งใดนี่ ข้าวเพิ่นคือมาเป็นสองชั้นจั่งซี้พี่น้อง งาม เหลืองเต็มท่งเต็มท่าเนาะค่ะเนาะ งามคัก ยามแลงตะเว็นก็สิตกดินเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นๆ ไผมาท่องเที่ยวพามาเบิ่งข้าวเนาะจ้ะเนาะ ชมข้าว ชมท่ง ชมท่งนาเนาะค่ะเนาะ ชมท่งนาสวยๆเนาะค่ะ รถของป้าไพจอดอยู่นี่เนาะ ไป มาย่างชมเนาะค่ะเนาะ ย่างชมข้าว ท่งนี้ส่วนมากจะเป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ พู้นเป็นผักๆทางเทิงพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่คะพี่น้อง ผักทางเทิงเพิ่นจะเป็น ล้อมรอบด้วยภูเขาบ้านป้าไพค่ะ เนาะจ้ะ ท่งกว้างหลายเจ้าจ้ะนี่ หลายเจ้าขนาดเลย มาท่งนี้เป็นแต่ข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มีข้าวนึ่ง โอ้ มีข้าวเหนียว ข้าวเจ้า อุ้ย ท่งนี้แฮงงวงงามคักพี่น้อง เบิ่งดู มีแต่งวงใหญ่ๆ นี่ น้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้อง น้ำก็ยังไหลอยู่ เพิ่นยังบ่เปล่งน้ำทิ้งเนาะ ยังไหลอยู่พี่น้อง งามคักเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวงาม งามคัก สวยงามมากๆ จ้ะ ท้องฟ้าแจ้งโปร่งใสดีเนาะจ้ะเนาะ งาม ท่วมปลายนาก็งามเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ว้าว เพิ่นดักไซกบพี่น้อง <laughs> เพิ่นดักไซกบ เพิ่นดักไซกบ ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ แต่ว่าคู่มื้อเพิ่นสำบายตั๊วพี่น้อง เกี่ยวเพิ่นใช้รถเกี่ยวโลด เพิ่นบ่ใช้คนเกี่ยวคือแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยุคมายุคสบายสบาย เบิ่งป้าไพสิเอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ งามเนาะค่ะ น้ำไหลเพิ่นดักไซเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปสิจับฮวงมาให้เบิ่ง ฮวงใหญ่ดีเนาะพี่น้อง เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้วก็มี งามดี ข้าวเจ้า งามคักเนาะพี่น้องเนาะ รถป้าไพจอดอยู่ทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ จอดแล้ว งามๆ ป้าไพไปส่งผ้ามาจ้ะ ส่งผ้ามาก็มาแวะชมท่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าป้าไพชอบเบิ่งจ้ะ แต่บ่มีไฮ่มีนาคือเพิ่นก็ชอบเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชอบเบิ่งท่งทุ่งท่า ชอบบรรยากาศ ชอบบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ ส่วนมากป้าไพสิลัดท่งทางนี้ล่ะจ้ะ ไปส่งผ้า มาได้ชมวิวชมธรรมชาติพร้อมเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่ก่อนบ่มีรถเกี่ยวข้าว เพิ่นก็จะเกี่ยวล่ะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะ เพิ่นใช้รถเกี่ยวรถดูดเนาะจ้ะเนาะ ดู เพิ่นก็บ่ได้ใช้แรงคนพอเท่าใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ผู้เทื่อป้าไพนี่ รับจ้างเกี่ยวข้าวตลอดละจ้ะ ตั้งแต่เพิ่นดูดมานี่ป้าไพก็เลยว่างงานเย็บผ้าอย่างเดียว ดีที่ว่ามีอาชีพเนาะค่ะเนาะ จั่งซั้นละบ่มีกินนำเพิ่นน่ะ บ่มีไร่มีนา เฮาก็ทำงานซื้อกินเอาเนาะค่ะเนาะ มีงานทำก็ยังดีกว่าบ่มีงานทำเนาะจ้ะเนาะ คลิปสวยๆงามๆมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ โซนทางนี้เบิ่งทรงคือสิเป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวข้าวนึ่ง คือสิเป็นข้าวเหนียวเบิ่งทรงนี่ เพราะมันสีคนละอย่าง ป้าไพคิดว่าเป็นข้าวเหนียวนะเนี่ย เพิ่นหว่านทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่นบ่มีปลูกมีดำดอกค่ะทางนี้ ส่วนมากเขาจะหว่านเอา ว้าย อันนี้ดอกอะไรคะนี่ สวยๆไหม ดอกอิหยังคืองามแท้พี่น้อง ว้าว สวยมากๆเลยอะ ว้าว นี่ดอกอะไรนี่ ไผฮู้บอกแหน่เด้อค่ะว่าดอกหยังตามคันนานี่ งามคัก ดูพี่น้อง ไผซูมให้เบิ่งไกลๆ มันคืองามคักแท้พี่น้อง ดูงามเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด งาม ถึงจะเป็นดอกไม้ริมทางเพิ่นก็งามเด้อจ้ะ อันนี้ก็งามจ้ะ อันนี้ก็งามคือกัน เอ๊ะ มันเป็นดอกหยังนะ ดอกหญ้าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว อันนี้เนาะ ข้าวเหนียวที่ยังบ่แก่กำลังออกเนาะจ้ะเนาะ กำลังออกเป็นฮวง ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ ออกเป็นฮวงเริ่มสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวใกล้สิสิ้นปีไปอีกปีหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ พฤศจิกา ธันวา อีก 2 เดือนก็สิ้นปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เวลาก็เร็วพี่น้อง เห็นอยู่แลบๆ ต้นข้าวยังบ่มีฮวง บัดนี้มาเป็นฮวงซ้ำ เร็วบ่พี่น้องว่า คันผู้ใดว่าเวลาเร็วเฒ่าว่าซั่น บ่แม่นป้าไพเฒ่าแล้วบ่เนี่ย <laughs> เบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้อง งาม อันนี้คือสิเป็นข้าว กข 6 เนาะค่ะเนาะนี่ กข 6 นะเนี่ย สวยๆ เลยจ้ะ งามๆ เลย สวยคักเนาะจ้ะเนาะ สวย สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าไพเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของป้าไพเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคโควิด เฮงๆ รวยๆ เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย